การเขียนแบบสามมิตินะครับในงานติดตั้งระบบทำความเย็นนะครับนะ ก็เป็นอีก ชนิดหนึ่งนะครับเป็นเครื่องช่วยอำนวยความสะดวกนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่บ่อยๆในงานติดตั้งระบบทำความเย็นนะครับนะก็คือการเขียนแบบสามมิตินะครับการเขียนแบบลายท่อนะครับลายท่อน้ำยานะครับ ทั้ง liquid และ suction นะครับเราจะยุเราจะรู้นะครับทำให้เรารู้นะครับทำให้เราสื่อสารกับ ช่างนะครับช่างติดตั้งเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะครับงานก็จะออกมารวดเร็วนะครับ ออกมารวดเร็วไม่ผิดพลาดนะครับนะเพราะว่างานด้านความเย็นเนี่ยนะครับมันมันค่อนข้างจะ ละเอียดอ่อนนะครับเพราะมันเป็นงานด้านพลังงานความเย็นความร้อนเกี่ยวกับเทอร์โมไดนามิกนะครับนะมันจับต้องไม่ได้มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันล่องลอยอยู่ในอากาศแต่รู้ว่ามันมีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตรงเนี้ยก็ต้องมีความ ละเอียดในการที่จะทำงานด้านการติดตั้งเช่นกันนะครับงานถึงจะออกมาดีออกมาตรงสเปคนะครับแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับนะฮะ ในแบบสามมิติตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งลาย liquid และลาย suction นะครับจะบอกตำแหน่งของ P-trap นะครับตัวดักน้ำมันนะฮะ U-trap ต่างๆนะครับแล้วก็ตำแหน่งของข้อลดนะครับ reducer แล้วก็ตัวสามทางต่างๆด้วยนะครับนะ ระบุขนาดท่อแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับเพื่อความแม่นยำนะครับ แล้วก็ขนาดความหนาของฉนวนด้วยนะครับอุปกรณ์วาล์วเวิลต่างๆเนี่ยใส่ครบครันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงานติดตั้งที่ออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ ค่อนข้างที่จะ perfect นั่นเองนะครับนะฮะ ลดขั้นตอนการคุย งานกับตัวช่างนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในกระดาษในแบบหมดแล้วนะฮะช่างสามารถที่เอาไปดำเนินการได้เลยวิศวกรที่คอยไปตรวจสอบก็ทำงานได้ได้ง่ายนะครับก็คือเปิดแบบออกมาก็ตรวจตามจุดต่างๆนะครับมีระยะทางต่างๆบอกหมดเลยนะฮะระยะความสูงนะครับระยะความไกลของท่อในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยบอกละเอียดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดความผิดพลาดที่แทบจะไม่มีเลยนะครับในเรื่องของการติดตั้งเขาเรียกว่าลด ปัญหาในเรื่องของ human error หรือลดปัญหาที่เกิดความผิดพลาดจากคนจากช่างนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับนะก็ อันนี้ อยากจะให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่สนใจงานติดตั้งด้านเครื่องทำความเย็นเนี่ยนะครับก็ลองพิจารณานะครับ มาที่ทางผมคมสันแทนคำและก็บริษัท THAI CAMEL ได้นะครับนะเรา มีความเชี่ยวชาญครับนะ ละเอียดรอบคอบแม้กระทั่งตัวการเดินท่อน้ำยาต่างๆพวกนี้นะครับก็ มีความใส่ใจนะครับนะ ท่าน สบายใจได้หายห่วงได้ว่าว่าตัว สินค้าผลิตภัณฑ์ห้องเย็นเนี่ยระบบทำความเย็นที่ท่านซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีความ ถูกต้องนะครับ ในขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับนะอันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับต้องขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศเศรษฐกิจภูมิภาคกันต่อไปนะครับวันนี้ผมลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ